คนเนี่ยเห็นไหม map Murder Mystery 2เขาก็ได้เริ่มทำการอัปเดตมาแล้วนะครับ นี่ทุกคนเป็นไง โอเคครับทุกคน ให้ทุกคนนะครับ กดมาที่คำว่า Halloween แถบเฮียเนาะ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย bug แล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมกดไม่ได้ หวังว่าจะไม่เป็นเหมือนเดิมนะ โอเคมาทุกคนครับ มันก็จะมีทั้งหมด 6 แบบเนาะ6อย่าง อ่ะ อย่างแรกให้ทุกคนครับกดไปที่ Battle Pass ซึ่งเราสามารถเอา candy ของเราเนี่ย ไปแลกกับมีดได้นะครับ หรือจะเอาไปแลกกับเอฟเฟกต์ก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปแลกกับกุญแจก็ได้เนาะ เนี่ยทำตาม quest ไปเรื่อยๆครับ ซึ่งของที่สุดท้ายเนี่ย ต้องใช้ถึง 98,000 เลย ซึ่งรู้สึกว่าทั้งหมดนี่นะทำงานทุกคนนะเนี่ยทั้งหมดนี้ต้องใช้ประมาณ 15,000 ซึ่งอันเนี้ยมันตั้ง 98,000 แล้วใครมันจะเก็บได้วะ ถ้าเกิดแบบไม่ได้เติมจริงๆอ่ะ อย่างต่อไป Mystery Box เราก็สามารถนำ candy ของเราเนี่ยมาสุ่มได้เนาะ หรือว่าถ้าเกิดเรามีกุญแจเนี่ยเราก็สามารถนำกุญแจนะครับมาสุ่มได้เหมือนกัน อ่ะอย่างต่อไป ถ้าอยากได้ candy เนาะ เป็นแสนเป็นล้านเลยแบบเนี้ย ก็กดเติมได้เลยครับ 10,000 Robux หรือใครจะได้ใครมีงบน้อยก็เท่านั้นแหละครับ หรือถ้าเกิดใครไม่มีงบเลยก็ไม่ต้องเติมก็ได้ครับ อย่าเติมเลย มันเปลือง จริงๆนะเนี่ย ผมว่างั้น ต่อไปครับ game mode เราสามารถที่จะทำการเล่นมั้งเพื่อให้มันได้ของมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนยังไม่ได้ลองเล่นเลยอะต่อไปนะครับผม leaderboard เนี่ยน่าจะเกี่ยวกับ แบบว่าคนที่ได้เหรียญเยอะที่สุดนั่นเองเนาะ ซึ่งเนี่ยมีคนนี้ได้เงินประมาณ 4,586 เนาะ เดี๋ยวเราไปดูผมกันหน่อยดีกว่าผมได้เท่าไหร่ ผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่วะเนี่ย อันดับ 10 นะครับ ก็ไม่ได้แย่มั้ง ดูดิ มีตั้ง 32 คนเนาะ ซึ่ง 32 คนเนี่ยเขาเอานั่นก็คือเขาก็เล่นมาแล้วแหละ ส่วนหนึ่ง ต่อมาผมก็จะเป็น item pack ก็คือผมเนี่ยพาไปดูเมื่อกี้เนาะ ซึ่งอันนี้นะครับทุกคน ถ้าเกิดจะได้แค่มีดกับปืนธรรมดาเนี่ย มันก็ได้เหมือนกัน หรือว่าถ้าเกิดอยากได้ทั้งเอฟเฟกต์ด้วย อยากได้ทั้งมีดปืนด้วย ก็นั่นแหละ จัดไปเลยครับผม ครบเซต แต่ไม่มี Robux กันสิ ทำไงได้ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้เท่านี้แหละ ก็ขอฝากทุกคนเนี่ย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายครับผม เฮ้ยเฮ้ย เก็บปืนก่อน เก็บปืนก่อน โอ้ย โดนแย่งเก็บปืนอีกโอ้ย โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ไปแล้วแหละ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ที่สำคัญเนี่ย กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับทุกคน ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบายครับผม